สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube เอส อาร์ Channel สำหรับวันนี้นะครับ ผมพาทุกท่านมาที่วัดวังใหญ่ ตำบลบางบ่อ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาดูต้นตะเคียนมีชื่อว่าแม่ย่าศรีกลิ่นประจัน ซึ่งทราบมาว่าชาวบ้านเนี่ยได้รับโชคกันเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าทางช่างที่มาทำวัดเองก็เช่นกันนะครับ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรจะได้เลขตัวไหนนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
เจ้าแม่ตะเคียนเข้าขึ้นมาจากปีแล้วครับ
ขึ้นมาโอ้หลายปีแล้ว
มีคนถูกแต่ก่อนมีคนถูกหลาย
คือว่าคนงานในแถวนี้
คนแน่นเลย เพิ่นเอาขึ้นมาแต่ไหน
ก็คล้องมาได้ก็พอไปอยู่หรอกอยู่แถวๆนี้ ก็โผล่ขึ้นมาแต่ทำคล้อง
ธูปเสียงทายได้มีการจุดไปแล้วนะครับ จุดไปแล้ว นะครับมี นางกวักมี พระพรหมแล้วขี่ช้างมีกุมาร เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนมีคนถูกกันเยอะนะครับก็มีคนมาเอาเรื่อยๆนะครับเห็นเขาบอกว่าไม่เอาเรื่อยๆนะครับไปมาก็เป็นตะเคียนที่ถูกลืมนะครับวันนี้ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับอาจจะให้โชคกับ แฟนช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ว่าท่านจะให้ไหมครับตัวเลขวันนี้ เดี๋ยวไปส่องกันก่อนนะครับส่องกัน ลองดูนะครับว่าเห็นตัวไหน เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับข้างๆมีการทำงานนะครับ ลองดูนะครับลองดู นะครับเผื่อจะโชคดี ท่านผู้ชมทางบ้านลองชมนะครับ เห็นตัวไหน โอ้ยเจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดนะนี่สี่เจ็ดนะครับนี่สี่เจ็ด อันนี้เห็นจริงๆนะครับหนึ่งสี่เจ็ดเลยนี่สามตัวเลยนี่ นะครับดูที่ปลายไม้ผมนะครับนี่นี่ หนึ่งสี่เจ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ด ตรงนี้นะครับปลายไม้นะครับ แล้วแต่สายตานะครับนี่สี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ตัวสองตัวตัวมันมีสองตัวคน
ตัวไหนเฟงกันตัวไหนบอก
สองตัวข้างหลังเลยมองที่สองตัว
ไหน
อยู่ที่มอง
ตัวไหน
ไม่เห็นเลย
ไหนเฟงเขาไปดูดูดูในกล่องดูในไหนดูในตัวนี้
อืมมองไปอะไรเป็น เครื่องคล้ายๆก็ตัวคล้ายๆ
เห็นตัวไหน
มองไปยังมาเห็น
ตัวไหนตัวไหนเพลงเพลงไว้เห็นตัวไหน
อยู่ฟังสนิทมีสองตัวสองตัวเออ
สองตัว
อยู่ชุดไปเลยเนี่ยมีสอง
ตัวไหนตัวไหน
ฮะ
เอาตัวไหนที่เพลงเห็นเลยตัวไหน
มันคล้ายๆซีหนึ่งอะไรนี่แหละ
สี่หนึ่ง
เออ
อืม
มันมีสองตัวข้างใน
เคยมาเคยมาเอามาอยู่นี่
คือพ่อไม่เคยมาเอาเขา
ครั้งแรกแต่ว่าคนเคยเคยเคยมีคนถูก
ถูกเราก็ถูกจนเต็มเลยเลยสนามเลย
ประจำ ถูก ถูกเยอะแต่ไม่เคยมาเอากับเขา
เออ เขาไม่เขาตอนเขาทำงานยังไง
อ๋อทำงาน
เออเขาทำงานอยู่โรงงานอยู่อยู่ไอ้โรงงานอยู่อะไร ไม่ได้ไปแวะมาหาเรา
เห็น เห็นหนึ่งสี่นี้
เออทีหนึ่งทีหนึ่ง
สี่หนึ่ง
เออ
อันนี้อยู่อำเภอ อำเภออะไร
หนองบัว
อำเภอหนองบัวเผื่อคนถูกหวยเผื่ออยากแวะมาหา อำเภอหนองบัว
บาทบางใหญ่
บ้านอำเภอหนองบัวบ้านวังใหญ่นะครับจังหวัดนครรัฐ
ไอ้
นครสวรรค์
ตำบลบางบ่อ
นะครับ อำเภอนจังจังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอหนองบัว
ตำบลบางบ่อครับ
ครับคุณพ่อบอกว่าท่านเห็นสี่หนึ่งนะครับสี่หนึ่งแต่ผมเห็นหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ หนึ่งสี่เจ็ด เห็นจริงๆเนาะอันนี้
เออจริง
อายุเท่าไหร่พออายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ฮะ
อายุเท่าไหร่
เจ็ดสองหรือมั้ง
เจ็ดสิบสอง
เออ
โอ้หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แต่ว่าคุณพ่อท่านเห็น สี่หนึ่งนะครับสี่หนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ งวดที่จะมาถึงนี้นะครับ นะครับเมื่อก่อนเห็น พ่อเขาบอกว่ามีคนมานะครับมาขอแล้วก็ถูกกันเยอะนะครับ เป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเป็นรากตะเคียนนะครับซึ่งนำขึ้นมาจากแม่น้ำนะครับมีชื่อว่านะครับแม่ย่าศรีกลิ่น ประจันนะครับแม่ย่าศรีกลิ่นประจัน ถ้าท่านใดชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ แม่ย่าศรีกลิ่นประจัน แต่ผมเห็นหนึ่งสี่เจ็ดนะครับคุณพ่อเขาเห็นสี่หนึ่งนะครับ แฟนช่องเห็นเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้แฟนช่องดูอีกอีกรอบนะครับก่อนที่จะไปดูธูปเสี่ยงทายนะครับ ชัดเลยนะครับชัดเลยตัวนี้เลยนะครับหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเรียงกันสามตัวเลยนะครับนี่ นี่ หนึ่งสี่เจ็ดนะครับนี่หนึ่งสี่เจ็ด แล้วคุณพ่อแกบอกว่าเห็น หนึ่งสี่นะครับแต่ว่าท่านท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ
ชัดอยู่เนาะ
หนึ่งสี่เจ็ดแล้วนี่
อืม
หนึ่งสี่เจ็ดนี่สามตัวเลยนี่ เอาตัวนั่นแหละ
อืม
ตัวเดียวนี่แหละ
เอาตัวเดียวเนี่ยไม่ต้องเอาตายไปหมด
ตัวเดียวเลยนะครับหนึ่งสี่เจ็ดเลยนะครับ อยู่อำเภอหนองบัวนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้เดินทางมาไกลนะครับก็หวังว่าเจ้าที่เจ้าทางจะ ให้โชคกลับไปนะครับกับแฟนช่องนะครับท่านใดที่อยู่แถวนครสวรรค์นะครับแฟนช่องก็สามารถแวะมาได้นะครับแถวบ้านวังใหญ่นะครับบ้านวังใหญ่ อำเภอหนองบัวนะครับวัดวังใหญ่ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แต่ผมเห็นจริงๆนะครับเห็นจริงๆนะครับหนึ่งสี่เจ็ดไม่ได้โกหกนะครับท่านใดเห็นนอกจากเหนือจากผมนะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับตรงนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูธูปธูปเสี่ยงทายนะครับธูปเสี่ยงทายเป็นตัวไหนนะครับ แล้วก็ไหนๆมาก็ใช้ธูปเสี่ยงทายเสี่ยงทายท่านนะครับเพราะว่านานๆจะมาครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้มาประจำนะครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทาง เห็นแล้วหนึ่งสี่เจ็ดให้ถูกก็ถูกเลยเด้อ ไม่ต้องให้ขยับขยื่นไปไหนหรอกตัวนี้แหละ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับแต่ผมเห็นหนึ่งสี่เจ็ดนะครับคุณพ่อก็เห็นหนึ่งสี่นะครับ อันนี้เห็นจริงๆนะครับเห็นจริงๆบอกไว้ก่อน เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ สำหรับธูปเสี่ยงทายนะครับ หนึ่งแปดเก้านะครับแปดหนึ่งแปดเก้า ตัวแต่ว่า อืม
ถูกเนาะสัตว์ขนาดเลย
ตัวมัน
ใช่ไหม มันก็หนึ่งหนึ่งแปดเก้าเนี่ย หนึ่งแปดเก้าสิ
หนึ่งแปดเก้า ถ้าให้ก็คงจะให้ตรงๆนะครับแต่ว่าตัวบนเหมือนเหมือนเลขสี่ก็ใช่เลขเจ็ดก็ใช่นะครับ
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้าสี่แปดเก้า เก้าสี่จะตัวเดิมมาหรือเปล่านะครับ มันคล้ายเลข ตัวนี้นะครับนี่ตัวบนนี่ ตัวบนมันเหมือนเลขหนึ่งจะเป็นหนึ่งก็ได้เป็นสี่ก็ได้นะครับนี่ จะเหมือนเจ็ดก็ได้ เป็นหนึ่งแปดเก้าก็ได้ ลองนำไปลุ้นดูนะครับนำไปลุ้นนะครับหนึ่งแปดเก้าสี่แปด สี่แปด เก้าสี่แปดสี่ หรือจะเป็นหนึ่งแปดเก้าเลยออกมาตรงๆเลยนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับแฟนช่องนะครับที่เข้ามารับชม ตัวนี้นะครับตัวนี้ หนึ่งแปดเก้า หรือจะเป็นหนึ่งสี่เจ็ดอยู่ที่ ต้นตะเคียนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ โอ้ต้องขออภัยนะครับกล้องมันขยับ ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ หนึ่งแปดเก้าหนึ่งสี่เจ็ด นะครับหนึ่งแปดเก้าหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ เดินทางมาไกลท่านอาจจะให้โชคก็ได้
สุดท้ายนะฮะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนสำหรับงวดที่จะถึงนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ